สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้วันที่ สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผมกำลังอยู่ในสวนป่า ในช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมาเกิดการเปลี่ยนแปลงพอสมควรในสวนป่าของผม ก็คือมีการ ตัด ยางพาราเก่า ที่เห็นเป็นตออยู่ข้างหน้าเนี่ย ออกไป ปริมาณค่อนข้าง หลายตัน ก็จะมาคุยกับเพื่อนๆในเรื่องของสภาพการเปลี่ยนแปลงในสวนป่า เพื่อนๆก็ทราบเป็นอย่างดีอยู่แล้วว่าสวนป่าของผมเนี่ย เอ่อ เริ่มแรกก็เป็นสวนยางพาราเก่าแล้ว ตอนนี้ไม่ได้ทำผลิตผลแล้ว ก็ปลูกป่าไม้ เป็นป่าไม้ เป็นไม้ป่า ไม้เศรษฐกิจ ลงไป มา ยี่สิบ กว่าปีเกือบ สามสิบ ปี เพราะฉะนั้นในยางเก่าเนี่ยมันก็ยังมีอยู่พอสมควร เพราะฉะนั้นในช่วงแรกก็ ใช้ยางพาราเป็นพืชหลักในการทำอาชีพ แต่ตอนหลังก็ เปลี่ยนสภาพเป็นสวนป่า ใช้ยางพาราเป็นพี่เลี้ยง คราวนี้ใน ช่วง ครึ่งเดือนที่ผ่านมาเนี่ยน้องๆก็เข้ามาชมสวนแล้วก็เห็น ไม้ยางพาราซึ่งมีอยู่หลาย ร้อยต้นในสวนเนี่ย เขาก็ คุยแล้วก็เอ่ยปากขอบอกว่าขอตัดเอาไปขายแบ่งผลประโยชน์กันก็อะไรทำนองนี้ ผมซึ่งมีดำริก็ค่อนข้างมานานแล้ว เพราะว่าสวนป่าบริเวณนี้ก็ หลายๆหลายๆพื้นที่ก็เริ่มรกครึ้ม แล้วก็ ป่าไม้หรือว่าไม้เศรษฐกิจที่ผมลงสักทองพวกอะไร พยุงไทยอะไรต่างๆเนี่ยก็เริ่ม เติบโตช้าลง ก็เลยตกลงวิธีการตัดเพื่อ จะให้เกิดความปลอดภัยแล้วก็ไม่สูญเสียกับต้นไม้เป็นอันตกลงแล้วน้องๆก็ ใน อาทิตย์ที่ผ่านมาก็เข้ามาดำเนินการตัด ต้นไม้ไป หลายส่วนของสวนก็ เอาออกไปขายเป็น ไม้แปรรูปและไม้ฟืนก็ ประมาณ สี่ถึงห้า ตัน แต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือสภาพที่เกิดขึ้นเนี่ยในสวนของผมเนี่ยก็คือว่า พื้นที่จากเคยร่มครึ้มเนี่ยก็จะเปลี่ยนแปลงกลายเป็นมีพื้นที่มีช่องว่างมากขึ้น ต้นไม้หลายๆต้นก็มีเกิดสภาพเปลี่ยนแปลง เพราะว่าจากที่เป็นป่าค่อนข้างทึบ มันจะกลายเป็น พื้นที่ที่มีสเปซมีช่องว่างในอากาศมากขึ้น พอเราเอา ไม้ยางพาราออก ต้นไม้หลายต้นก็ เอ็นเอียงอย่างเช่นต้นไผ่ หรือว่าต้น สักทอง ต้นที่สูงประมาณห้าถึงสี่ถึงห้าเมตรหรือห้าถึงหกเมตรประมาณนั้น บางต้น เนื่องจากอยู่ในสภาพป่าที่ค่อนข้างแออัด เขาก็ ธรรมชาติของมันก็คือพยายามที่จะชะลูดขึ้นไปข้างบนแล้วก็ ความโตของต้นก็น้อยลงและกว่าความสูงเพราะฉะนั้นก็ไม่ไม่สมดุล พอเราตัดไม้ป่าไม้ยางพาราออกปุ๊บเนี่ยก็ มันเกิดสเปซขึ้นมา คราวนี้ เนื่องจากหน้านี้ก็เป็นหน้าฝนแล้วก็ ใบของพวกไม้ป่าอะไรต่างๆนะมันก็อุดมสมบูรณ์ก็ มีน้ำหนักมากก็อาจจะลู่เอนบ้าง เพราะงั้นนี่คือความเปลี่ยนแปลงที่เริ่มเกิดขึ้น ในสวนป่าของผม ก็น้องๆก็จะดำเนินการต่อไปเรื่อยๆในพื้นที่ที่เห็นเหมาะสมเนี่ยอย่างเพื่อนๆก็จะเห็นว่าเป็นตอของต้นยางพาราเก่า ที่ตัด ออกไป ทีนี้สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็หลายๆส่วนก็คือ ต้นไม้ที่อยู่ ในสวนเนี่ย บางต้นก็อาจจะ โดนไอ้ต้นยางพารา ล้มหรือว่า ทับพาดพิงอาจจะหักโค่นก็เกิดการการเปลี่ยนแปลง ที่คงต้องใช้เวลา ในเขาบอกว่าในการเปลี่ยนแปลงของสภาพป่าเนี่ย มันต้องใช้เวลา ประมาณ หนึ่งถึงสอง ปีกว่ากลับสภาพเดิม เพราะอะไร ทำทำไมถึงเกิดแบบนั้น เรามาดูกัน เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเปลี่ยนสภาพป่าให้เกิดขึ้น สิ่งหนึ่งที่จะเกิดก็คือว่าช่องแสงมันมากขึ้น ช่องแสงมากขึ้นไม้ก็จะแย่งกันขึ้นเจริญเติบโต รับแดดมากขึ้น ใบก็สังเคราะห์แสงได้มากขึ้น เพราะฉะนั้นก็จะเพิ่มอัตราการเติบโตแต่ในช่วงแรกๆเนี่ย จะเห็นว่ามันจะเกิดการ ไม้หลายต้นที่มันสูง แบบไม่ได้สัดส่วน มันก็จะค่อนข้างที่จะรับน้ำหนักไม่ค่อยไหวเพราะฉะนั้นก็จะเอ็นเอียงบ้างแต่ก็ใช้เวลาในการปรับตัว ในการที่จะ ให้ลำต้น โดนลมแล้วก็ค่อยสร้างความแข็งแรงใน ใน ต้นไม้ เพราะฉะนั้นนี่ก็คือสิ่งที่เกิดขึ้น ประการต่อไปที่จะเกิดขึ้นเมื่อเราเมื่อไรก็ตามที่เราตัด ต้นไม้ ในสภาพป่า ในสภาพที่เป็นผืนป่าออกบางต้น พื้นพื้นดินข้างล่างเนี่ยก็จะได้รับแสงมากขึ้น เพราะฉะนั้นนอกจากการสังเคราะห์แสงที่มากขึ้นแล้ว พืชวัชพืชข้างล่างเนี่ย ก็จะเติบโตเร็วขึ้นจากเมื่อก่อนเนี่ย มี พวกวัชพืชค่อนข้างน้อยไม่ต้องบำรุงรักษามากก็ ก็จะค่อนข้างที่จะมีกิจกรรมให้เราทำมากขึ้น ส่วน ไอ้พวกไอ้จุลินทรีย์เชื้อราที่อยู่ในดินนี่ก็ได้รับแสงมากขึ้นมันก็ต้องกระทบแต่ว่ามันก็ต้องใช้เวลาพวกนี้มันต้องใช้เวลาในการปรับ และเปลี่ยน สภาพแวดล้อมเพื่อให้อยู่รอดของมัน ซึ่งเป็นไปโดยธรรมชาติอยู่แล้ว นี่จะเห็นไม้สัก ทองต้นนี้ จะเห็นว่า เขา อยู่ริมคลองริมในทางน้ำ ก็ค่อนข้างที่จะเซนซิทีฟ พอเราเปิดได้เป็นช่องว่างมากขึ้นจากเมื่อก่อนเขาอยู่ใต้ร่มก็ ก็อาจจะเอ็นเอียงมากแต่ก็ต้องอาศัยเวลาในการที่จะปรับตัว ส่วนต้นเล็กๆพวกนี้ อาจจะ ใช้เวลาไม่นานในการที่จะปรับตัวขึ้นมา เอ่อ สิ่งหนึ่ง ที่เราต้องเฝ้าดูก็คือว่า ใน สภาพการเปลี่ยนแปลงพวกนี้ มันอาจจะจะมีผลการกระทบในช่วงแรกๆจนกว่าจะครบ หนึ่งถึงสอง ปีเราก็ต้องมาเฝ้าดู พวก ลมฝนในหน้าฝน อาจจะเป็นข้อดีที่เรามาตัดต้นไม้ในหน้าฝน แดด บ้างลมฝนบ้างมันก็ ก็ช่วย ในการที่จะให้พืช ไม่ต้องอยู่ในภาวะวิกฤตมากเพราะว่าดินดำน้ำชุ่มอุดมสมบูรณ์อย่างดีแต่ว่าในขณะเดียวกันก็ ลมฝนก็มีมากกว่าปกติเพราะงั้นเราต้องเข้ามาเฝ้าดูกัน แต่ต้องใช้เวลาในการที่จะปรับ และเปลี่ยน ในสภาพแวดล้อมพวกนี้ อย่างน้อยก็ ในเชิงทฤษฎีก็บอกว่าประมาณสัก หนึ่งถึงสอง ปีก็จะปรับตัวเข้าสู่สภาวะที่จะปกติต้นไม้ก็จะเซตตัวของเขาต้นไม้เล็กๆข้างล่างก็ ก็จะปรับสภาพได้ต้นที่ โตที่สูงจะลูดเขาก็ พอมีสเปซมากขึ้น เขาก็ สามารถที่จะขึ้นรับแสงสังเคราะห์แสงได้มากขึ้น การโตในแนวของ เส้นรอบวงต่อต้นมันก็จะมากขึ้นกว่าอยู่ในสภาพของป่า นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นพอเราเปลี่ยนแปลง ซึ่งแต่ว่า เราก็ต้องต้องยอมรับสิ่งพวกนี้เพราะว่าต้นยางพาราเนี่ย ถึงไว้ ผมพยายามที่จะเก็บไว้หลายปีเหมือนกัน แต่ว่าพอช่วงเวลาหนึ่งถ้าเกิดว่าพอเป็นป่าไม้มีความชื้นมีอะไรต่างๆร่มครึ้มมากเชื้อราเกิดขึ้น ไอ้ต้นของไอ้ต้นยางพารามันก็จะจะตายเองโดยธรรมชาติจะเห็นหลายๆต้นที่ เพื่อนๆเห็นผมให้น้องๆเขาตัดแล้วก็ เอามากองไว้ ไอ้พวกนี้จะจะตายเองโดยธรรมชาติ ด้วย ป่าร่มครึ้มมากขึ้น การสังเคราะห์แสงน้อยลงเขา เขาอยู่ในสภาพที่ไม่สามารถที่จะทนต่อสภาพแวดล้อมได้เขาก็ ค่อยๆตายไป นี่คือสภาพที่เกิดการเปลี่ยนแปลง ซึ่งเราเจ้าของสวนก็ต้องยอมรับสภาพพวกนี้ นี่ผมยังไม่ได้เข้ามา มาดูมาปรับมา มาจัดสางพยายามที่จะเก็บเอ่อเพราะว่าไอ้พวก ไม้ต่างๆที่เป็นเศษไม้ที่ไม่ต้องการแล้วเขาก็เอามาวางไว้ในร่องน้ำเนี่ยเขาต้องมาจัดเก็บ พวกพืชไม้ต่างๆเช่นต้นมหาดที่เห็นอยู่ข้างหน้าที่ไกลๆที่ผมเคยถ่ายคลิปให้เพื่อนๆได้ดู ก็ได้รับแสงมากขึ้น คิดว่าปีนี้เขาจะโต มากขึ้น นี่คือความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น นี่เรายังไม่พูดถึงสภาพในดินซึ่งดินบริเวณนี้จะเป็นดินที่ค่อนข้างที่จะ มีไส้เดือนดินค่อนข้างเยอะอุดมสมบูรณ์มาก แล้วก็จะเป็นป่าที่อุดมสมบูรณ์แต่ผมเลือกที่จะทำบริเวณนี้ก่อนเพราะว่าต้องการที่จะให้ ไม้ยืนต้น เขา ปรับตัวไปในปีสองปีเนี่ยเราก็ก็จะจะโตเท่าทันพวกไก่ยางนาพวกนี้ซึ่งเป็นไม้รุ่นเก่าๆ ที่ผมผมมาปลูกไว้ ตั้งแต่ยุคยางพารายังมีผลิตผลอยู่ แต่ว่ามีต้น อายุไอ้พวกนี้ ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ ปีแล้ว เพื่อนๆจะเห็นว่าเป็นต้นไม้ ที่มีอายุค่อนข้างที่จะ ยืนยาวมากับสวน นี่คือความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น อาจจะดูแล้ว เรา เราเห็นสภาวะ ของการเปลี่ยนแปลงของธรรมชาติในสวน ในช่วงเริ่มต้นแต่ต้องใช้เวลา ซึ่งต้อง อาศัยต้องการตัดสินใจเพราะว่า ไม้ยางพาราพวกนี้ก็อย่างน้อยก็ที่สุดก็ได้ สี่ห้า ตันเนี่ยก็ได้เงินมาสักประมาณ สี่ห้าพันบาทก็เอามา ไอ หาต้นไม้ใหม่ๆแล้วมา เอาพืชใหม่ๆมาลงเอาไปทำกิจกรรมอื่นๆก็มาแบ่ง มาจัดสรรปันส่วนกันต่อ ก็วันนี้ก็คงมาคุยกับเพื่อนๆถึงการเปลี่ยนแปลง การเปิดช่องแสง แต่เห็นว่าเมื่อก่อนไม่ค่อยมีช่องแสงแบบนี้ในสวน ผมเปิดช่องแสงโดยการตัดต้นยางพาราเก่าออก เปิดช่องแสงให้ไม้เศรษฐกิจไม้ป่าได้รับแสงมากขึ้น ก็คงมีผลกระทบบ้าง ทั้งในทางบวกและทางลบ อย่างที่หลายๆคนเคยได้ยินที่เขาพูดกันว่า เด็ดดอกไม้สะเทือนถึงดวงดาว นี่ก็คงคล้ายๆทำนองนั้นก็คือว่า ตัดไปค่อนข้างเยอะ สี่ถึงห้า ตัน แล้วก็มันจะมีสเปซ ที่เป็นช่องว่างที่มากขึ้น เราก็ มาดูรอดูการเปลี่ยนแปลงกัน ต่อไปภายใน หนึ่งถึงสอง ปี สภาพแบบนี้จะมีทั้งสวนแต่ผมไม่ได้เดินไปทั่วทั่ว เพราะฉะนั้นก็ ถ่ายให้ดูเป็น พื้นที่บริเวณแคบๆให้เพื่อนได้ดูชมกัน การเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในสวนป่าของผม ขอบคุณที่ติดตามรับชม จนจบคลิป และก็อย่าลืมช่วยติดตามช่องสวนป่าสิรินันดาห้วยยอดตรังทั้งช่อง YouTube และ ช่อง เฟซบุ๊ก ด้วยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ